จันทร์ วันแรกของสัปดาห์วันหรรษาวัน ยุ่งเหยิงวุ่นวายฝนตก จอดรถตากแดดร้อนเปรี้ยงอีกแน่เลยวะ จอดในร่มก็มีปัญหา ชีวิต งงเนาะ <laughs> งงทัศนคติ วันนี้มีประชุมหลายอย่างเลยของบอสด้วยวิชากร เต็มขนมมาด้วยมาฝากทุกๆคน อุ๊ย กระติกน้ำหรือเปล่าที่ดัง อย่างวะ ใช่ กระติกน้ำนี่ชอบกลิ้งนะหลายรอบแล้ว ส่วนปันปันก็เตือนขับรถขับรถขับรถ โอเคขับรถแหละ ยังไม่ค่อยอยากจะตื่นเลยนะร่างกายนะ เมื่อยไงมันเมื่อยเดินทางไกล แต่เพื่อความสำเร็จชู้ๆสู้ๆได้ไปละ ตุ ยิ้มให้หลายทีแล้วแสดงว่าจะได้ไปละได้ไปละได้ไปละสู้ๆสู้ๆ ประชุม นานๆทีจะได้ประชุมแบบเต็มระบบ วันจันทร์หรรษาบอกแล้ว งานมันจะต้องเยอะๆหน่อยนั่นแหละ เราก็จะแบบ เหนื่อยๆหน่อยเงี้ยแหละ แล้วจะกลับบ้านมืดๆค่ำๆเย็นๆหน่อยเงี้ยแหละ เหนื่อยเลย เราเห็นอะไรบางอย่างแบบรู้สึกขัดความรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อีกแล้วอะ ต้องปรับที่ใจตัวเองแหละเนาะ ไปยุ่งกับคนอื่นเขามาก กำลังจะ พาแม่ไปรับยาแล้วก็ส่งกลับ บ้าน ละ ทั้งวันไม่ได้ถ่ายเพราะว่า นี่ขนาดทั้งวันนะยัง ไม่เสร็จเลยอะต้อง เหลืออีก2สาขา แล้วก็พวกที่ติดต่อไม่ได้ต้องไปตามจิกอีกรอบนะ โอ้ไม่รู้อ่ะ พูดไม่ถูก ไปละ ทำหน้าที่ลูกค่ะ เย็นแล้วพาแม่มารับยา ดูข้างนอกเหมือนสดใสอ่ะ แต่ภายในป่วยเยอะนะจ๊ะบอกเลย ชอบทำตัวแบบละเริงใจสู้ ไปไหนก็ได้กับลูกเสมอ แต่เมื่อยไปหมดแล้วเฒ่าแล้ว อันนี้แหละ ทำอะไรได้อะเล็ก ทำอะไรไม่ได้หรอก เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยกับความรู้สึกตัวเองแบบนี้ ต้องยอมรับแล้วล่ะ แล้วก็ปล่อย จะหลับแล้วนะ ทาแป้งเย็นตังหอมฉุยเย็นเชียบ